มาครับพี่น้อง เมนูอะไหล่หมูใต้น้ำ มีขาหมูคากิ ซี่โครงหมู แซ่บๆ นำบ่าวย้อเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คน พบกับผมบ่าวย้อแชนแนลนะพี่น้องนะ มื้อนี้ก็ได้แนวแซ่บๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่าครับผม เป็นเมนูอะไหล่หมูใต้น้ำนะพี่น้องนะ อะไหล่หมูใต้น้ำ มันมีหยังแน่ มันมีขาคากิหมู แล้วก็ลิ้นหมูจักหน่อยนะพี่น้องนะ ลิ้นหมูส่วนโคนมันโคนลิ้น แล้วก็ไอ้ซี่โครงอ่อนสามอย่างนะพี่น้องนะ เอามาผสมลงกันมื้อนี้ มาแซ่บๆ นำบ่าวย้อเด้อ คิดยากพี่น้องเอ้ย พลังข้าวเหนียวคือเก่า มา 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 <laughs> บ่มีหยังมากมายดอก ลุยเลย มันมีอย่างละเล็กอย่างละน้อยนะพี่น้องนะ ก็เลยเอามารวมกัน มา เลยเอามารวมกัน โอ้ย สมุนไพรหอมๆ เครื่องสมุนไพรนี่ โอ้ย บ่ต้องห่วงเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ นำบ่าวย้อเด้อ ขาหมูมันเด้งๆ ข้าวหอมเปรย์ ผักก็ขนมาหลายเลยนะพี่น้องนะ เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ผักเบิดตู้เย็นละ <laughs> เครื่องสมุนไพรหอมๆ กระดูกอ่อน ลิ้นหมู กับข้าวล้างตู้พี่น้องเอ๋ยมื้อนี้ ผักกะเบิด วัตถุดิบกะเบิด แซ่บ ผักแพวก็มี โอ้ หมูเด้งๆ แซ่บ หั่นตะไคร้ ตะไคร้กับข่า ใบมะกรูด หอมแดง กระเทียม พริกไทยดำ ตำแล้วก็ลงไปผัดก่อน หอมๆ พี่น้องเอ้ย บ่าวย้อว่าเมนูกับแกล้มนี่ โอ้ คักเด้อเมนูนี้เด้อ เอาละพี่น้องอ่ะ มันสิเข้างานบ่ทันนะพี่น้องนะ ครับ โอ้ แซ่บ ขาจอกหมูนะพี่น้องนะ ขาหมูคากิ กับลิ้นหมูกับซี่โครงอ่อน เมนูล้างตู้เย็นพี่น้องเอ้ย เอา สิได้ไปหาวัตถุดิบใหม่ๆ มาใส่ตู้เย็นไว้อีกละ <laughs> ครับ แซ่บ เครื่องสมุนไพรหลายๆ พี่น้องเอ้ย หอมๆ นะพี่น้องนะ เป็นเมนูอะไหล่หมูใต้น้ำเอามาฝากพี่ตอนน้อง บ่าวย้อกินฟ้าวกินเล้งนะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มันสิเข้างานบ่ทันนะพี่น้องนะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวย้อขอขอบคุณพี่น้องหลายที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามารับชม เข้ามาให้กำลังใจบ่าวย้อ บ่าวย้อขอบคุณหลายๆ เอา กินฟ้าวกินเล้งแน่ ขอโทษขออภัย สำหรับคลิปนี้ก็จากลาพี่จากลาน้องเพียงแค่นี้แหละ สวัสดีครับ